สวัสดีครับมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์มวยรักมวยชอบ มวยชอบก่อนชก ทัศนะในรายการมวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่ 31 มีนาคม 2567 ที่จะถึงนี้ครับ คู่แรกนี้เป็นมวยไทย7สี เป็นการพบกันระหว่างเจ้าอเล็กยอดยุทธมวยไทยจะพบกับศิลาชัย ดาบชาญกองปราบคู่นี้ชกกัน102 ปอนด์ มวยคู่นี้ผมยังชอบไปที่เจ้าศิลาชัยดาบชาญกองปราบดูว่าเป็นมวย จังหวะฝีมือครบเครื่องอาวุธหลากหลายอาวุธหนักอาวุธแรง ลูกบูลูกสู้นี่ดีเข่าปั้มตีแข็งแรงแข็งแกร่งน่าจะใช้ลูกเข่าปั้มตีเอาชนะเจ้าอเล็กยอดยุทธมวยไทยที่ดูว่าเป็นมวย เตะหนักต่อยแรงเป็นมวยฝรั่ง ดูว่าความเป็นมวยจะน้อยกว่าแต่ลูกบูลูกสู้นี้ก็ดีเหลี่ยมเชิงก็ มี แต่คู่นี้ยังชอบไปที่เจ้าศิลาชัย ดาบชาญกองปราบดูว่า ความเป็นมวยอาวุธหลากหลายอาวุธหนักอาวุธแรงลูกบูลูกสู้นี้ก็สู้ดีน่าจะชนะเจ้าอเล็กยอดยุทธมวยไทยได้ คู่ที่2ของรายการยังเป็นมวยไทย7สียังเป็นการพบกันระหว่างเจ้าเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลจะพบกับเชิงเอก ศิษย์กำนันจีรวัฒน์คู่นี้ชกกัน119 ปอนด์มวยคู่นี้เจ้า เด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนี้เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องมีหมัดมีศอกศอกนี้ ฟันได้หนักได้แรงได้แม่น จังหวะเตะต่อยเขามีตีมีโต้ อาวุธหลากหลายช่วงหลังนี้ฟอร์มสด ชนะมาหลายไฟรวดส่วนเจ้าเชิงเอกศิษย์กำนันจีรวัฒน์นี้ก็เป็นมวย ฟอร์มสดเช่นเดียวกันเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องอาวุธหลากหลาย เหลี่ยมเชิงดี จังหวะเตะต่อยคอยเก็บคอยกันคอยโต้คู่นี้ผมชอบไปที่เจ้าเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลดูว่าเป็นมวยในเครือผู้จัดหน้าเสือนี้ดี และเป็นมวยที่บูลูกบูลูกสู้นี้ก็ดี ไม่ใช่ว่าหน้าเสือดีอย่างเดียว ดูว่าอาวุธนี้ก็หนักก็แรงขยันออกอาวุธ จังหวะตีต่อยมีหมัดมีศอกเสริม น่าจะเอาชนะดีไม่ดี ถึงกับน็อกนะคู่นี้ผมดูว่าน่าจะชนะเจ้าเชิงเอกศิษย์กำนันจิรวัฒน์ที่ดูว่าเป็นมวยจังหวะฝีมือแต่ดูว่าน่าจะต้านทานลูกหนักลูกแรงของเจ้าเด่นพยัคฆ์ไม่อยู่จึงให้เจ้าเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนี้น่าจะเอาชนะได้ คู่ที่3รองคู่เอกของรายการนี้เป็นการพบกันระหว่างเจ้ามังกรทองเพชรเกียรติเพชร หรือเจ้ามังกรทองศิษย์นายกทวีปตะพงเก่าจะพบกับเมาคลีพุ่มพันม่วง หรือเจ้าเมาคลีวจักรวุฒิเจ้าเมาคลีสอสมหมาย คู่นี้ชกกัน128 ปอนด์เจ้ามังกรทองเพชรเกียรติเพชรนี้ ช่วงหลังก็หยุดไปนานกลับมาหายใจหายคอไว้กลับไปชกมวย3ยก ดูว่ากลับมาหายใจไว้ ส่วนเจ้าเมาคลีก็เช่นกันครับหยุดไปนาน กลับมานี้ฟอร์มก็ยังไม่ดีเท่าไหร่คู่นี้ชอบไปที่เจ้ามังกรทองเพชรเกียรติเพชรดูว่า เป็นมวยหน้าเสือนี้ดีราคานี้วิ่งทำนิดทำหน่อยดูว่าน่าจะใช้ลูกหนักลูกแรงลูกเข่าปั้มตีแข็งแรงแข็งแกร่งน่าจะเอาชนะเจ้าเมาคลีพุ่มพันม่วงที่รู้ว่าเป็นมวยเข่าปั้มตีทรงมวยคล้ายๆกันแต่ดูว่าน่าจะต้านทานหน้าเสือลูกหนักลูกแรงของเจ้ามังกรทองไม่อยู่ ดูว่ามีศอกเสริมลูกหนักลูกแรงด้วยจึงให้เจ้ามังกรทองนี้น่าจะชนะเจ้าเมาคลีพุ่มพันม่วงได้ คู่ที่ 4 คู่เอกของรายการนี้เป็นการพบกันระหว่างเจ้าฉลามดำนายกเอท่าสาราจะพบกับ เพชรสยามจอพัทริยา คู่นี้ชกกัน119 ปอนด์มวยคู่นี้เคยต่อยกันมาแล้วเป็นทางฝ่ายเจ้าเพชรสยามจอพัทยานี้เป็นฝ่ายชนะคะแนนมาได้เจอกันวันนั้นชกกันที่บุรีรัมย์ ก็ดูสูสีคู่ขี้ เจอกันวันนี้ผมยังดูว่าเจ้าเพชรสยามจอพัทยานี้ดูว่าเป็นมวยจังหวะเตะต่อยเหลี่ยมเชิงดีอาวุธหลากหลายจังหวะเตะต่อยมีหมัดมีศอกอาวุธรวดเร็วหลากหลายน่าจะเอาชนะ เจ้าฉลามดำนายกเอท่าสาราดูว่าเป็นมวยเหลี่ยมเชิงดีคอยเก็บคอยกันคอยโต้ อาวุธหลากหลายจุกจิกชกยาก แต่ดูว่าช่วงหลังนี้ เร่งไม่ค่อยขึ้นอาวุธนี้ ไม่หนักไม่แรงดูว่าอาวุธจะเบาๆ และปลายๆนี้ก็มียุบมีย่นคู่นี้จึงชอบไปที่เจ้าเพชรสยามจอพัทยานี้น่าจะใช้ลูกอาวุธที่หลากหลายอาวุธที่หนักแรงนี้ เอาชนะเจ้าฉลามดำนายกเอท่าสาราปลายๆได้ มวยชอบ 80% ชอบไปที่เจ้าเพชรสยามจอพัทยา คู่ที่ 4 และมวยชอบ 90% นี้ชอบไปที่เจ้า มังกรทองเพชรเกียรติเพชรคู่ที่ 3